ต้องกินผักนะต้องกินผัก ต้องกินผักนะต้องกินผัก ผักกาดและผักคะน้าแครอท
การจัดงานครั้งนี้อยู่ภายใต้แผนปฏิบัติราชการจังหวัดลำพูนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2557 โครงการพัฒนาและยกระดับพืชผักปลอดภัย ผักอินทรีย์สู่ AEC แบบครบวงจร มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผักปลอดภัย ผักอินทรีย์และสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดลำพูน
ต้องกินผักนะต้องกินผัก
จากการกล่าวรายงานของผู้จัดงานจะเห็นได้ว่า การจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมที่หลากหลายที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ในการที่จะผลักดันให้จังหวัดลำพูนเป็นแหล่ง ผลิตอาหารปลอดภัยรัฐตลอดจนสื่อมวลชนและก็ประชาชนโดยทั่วไป ที่ได้ช่วยกันในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงาน มหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยพืชผักปลอดภัย พืชผักอินทรีย์ของดีตามรอยวิถีคนเมืองลำพูนณบัดนี้
กินผักนะต้องกินผัก ต้องกินผักนะต้องกินผัก ผักกาดและผักคะน้าแครอทแตงกวาและบรอกโคลีตำลึงผักหวานผักบุ้งฟักทองกวางตุ้งต้นหอมผักชี กินผักมีวิตามินใครก็ชอบกินประโยชน์มากมี ปลอดโรคหุ่นสวยลดพุง มากินผักกันเถอะนะ สุขภาพดีดี